สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน พอดีนะครับผมเพิ่งดู รายการโปรโมท ทัวร์นาเมนต์แข่งขันคิงคัพเพิ่งจบลงนะครับ เป็นการพูดคุยเป็นการ สัมภาษณ์นะครับมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ นายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยของเรา เกี่ยวกับ ความรู้สึกและบรรยากาศต่างๆเกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาคิงคัพที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็ได้มีหลายคำถามครับ ที่จับใจความได้นะครับที่มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็มีอยู่หลายเรื่องครับ เท่าที่มาดามแป้งได้พูดภาพรวมออกมาก็ ลงลึกนะครับไปถึงเรื่องของสมาคม เกี่ยวกับปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินคดีความนะครับสิ่งที่มาดามแป้งขึ้นมาดำรงตำแหน่งตลอดระยะเวลา10 เดือน นะครับ มาดามแป้งบอกว่าประมาณ7 เดือนนะตั้งแต่ ได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาเนี่ย ก็ได้ผ่านปัญหาอุปสรรคมาอย่างมากมายนะครับเริ่มต้นจากไม่ใช่ศูนย์ครับ เริ่มต้นมาจากการติดลบมหาศาลในการทำงานครั้งนี้ แล้วก็ในวงการฟุตบอลของเราเนี่ย บรรยากาศโดยรอบนะครับ มันก็มีหลายเรื่องหลายราวนะครับทำให้บางครั้งมันก็เหนื่อยเหมือนกัน นะครับก็น่าเห็นใจครับก็ต้องขอให้กำลังใจมาดามแป้งแล้วขอให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับให้กำลังใจนายกด้วย คือความจริงแล้วนะครับ สิ่งที่มาดามแป้งพูดมาในบางประเด็นนะในเรื่องของวันที่11มิถุนายนเนี่ย มันเป็นวันที่ทางท่านนายกสมาคมคือมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเนี่ย มีความรู้สึกถึงขั้นหัวใจสลาย ที่ทีมชาติไทยเราเนี่ยไม่สามารถจะเก็บอีกหนึ่งประตูนะครับเพื่อจะผ่านเข้ารอบ18ทีมสุดท้ายของคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับ วันนั้นเป็นวันที่ดาวมากเป็นวันที่ แทบจะ ท้อถอยแทบจะไม่อยากจะเดินต่อไปนะครับ ทุกคนเป็นเช่นนั้นครับ ผมก็เป็นนะครับผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายๆคนก็เป็น สุประโชคสารชาติก็ถึงขั้นนั่งร้องไห้นะครับ นักเตะทีมชาติไทยหลายคนเนี่ยร้องไห้ครับ เพราะว่ามันเป็นความหวังจริงๆที่จุดประกายมาตั้งแต่ต้นปีนะ ตั้งแต่มาดามแป้งขึ้นมาดำรงตำแหน่ง นะครับนายกสมาคมแล้วก็โค้ชอิชิเนี่ยได้เข้ามาทำหน้าที่เป็นเฮดโค้ชและเรากลับมาครับ กลับมาในฐานะที่มีสิทธิ์ที่จะลุ้นเข้ารอบไปได้เพื่อจะสร้างประวัติศาสตร์ต่อไปซึ่งผมก็พูด ในคลิปต่างๆนะว่าเรามีโอกาสมากเลยเพราะว่าการทำทีมของเราเนี่ย มันมีสมาธิครับมันนิ่ง ถ้าเข้าไปก็มีสิทธิ์ที่จะแข่งนัดเหย้านัดเยือนมีโอกาสเบียดเข้าไปได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามช่องผมมาตลอดเนี่ย จะรู้นะครับว่าเราทุกคนมีความเสียใจทุกคนนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่แตกต่างนะครับเหมือนกับมาดามแป้งนี่แหละ หัวใจสลายทุกคนครับที่เราตกรอบกันมานะครับ ที่จะแทบจะหมดเรี่ยวหมดแรงตั้งหลักกันเป็นอาทิตย์เลยครับ แม้กระทั่งรายการผมก็นั่งนึกไม่ออกจะพูดเรื่องอะไรดี นะครับเราจะไปต่อกันยังไงดี ในสภาวะนั้นมันเหมือนมันเป็นสูญญากาศนะที่เรา ชนะสิงคโปร์ได้แค่ 3-0 วันนั้นนะ ในขณะที่เกาหลีใต้เอาชนะจีนได้แค่1ลูก มันเป็นเรื่องที่ผม คือจริงๆเรารู้ว่ามันเป็นอะไรอะนะครับเรารู้ว่ามันเป็นอะไร และมันมีทั้งความเสียใจความผิดหวัง นะมันก็บวกกับสิ่งที่เราขุ่นเคืองนิดๆนะครับไม่นิดละเยอะเลย เกี่ยวกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันผิดปกติ แล้วมันผสมประสานกันไปหมดถึงความสิ้นหวังว่าข้างหน้าจะไปต่ออย่างไร อาการนี้แหละครับอาการเดียวกันหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกสมาคมผมเชื่อว่าอิชิก็เป็นนะก่อนจะกลับไปพักผ่อนที่ญี่ปุ่นนะ หลายคนเป็นแบบนี้ทั้งหมดแหละครับ มันอึ้งมันพูดไม่ออกมันบอกไม่ถูก แต่นะครับในที่สุด พอเราตั้งสติดีๆแล้วเราก็มานั่งคิดดีๆ นะครับแนวทางจริงของการไปฟุตบอลโลกเนี่ย มันจะต้องคือเราต้องมีหัวใจที่ใหญ่มากๆเลยในการที่จะก้าวต่อไป ซึ่งวันนี้มาดามแป้งนะครับ ก็ได้ให้คำมั่นสัญญาไม่มีการลาออกครับ มีกระแสข่าวว่า ท่านจะลาออกต้นปีนะครับแม้กระทั่งผู้ใกล้ชิดญาติพี่น้องของท่านนายกเองนะ ท่านก็ให้สัมภาษณ์ว่า ก็ได้บอกว่าให้ลาออกเถอะเพราะมันเปลืองตัวมันเหนื่อย มันหลายสิ่งหลายอย่างมันระดมเข้ามาจนทำให้ ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไรนะครับในตำแหน่งนี้ นะครับแต่มาดามแป้งท่านก็ได้รับการให้กำลังใจมาจาก ผู้ใหญ่ระดับสูงนะครับ ของเอเชียเรานี่แหละองค์การฟุตบอลเราเนี่ย แล้วก็ทางท่านเองก็มีความรู้สึกว่า กว่าจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย มันจะต้องผ่านอุปสรรคขวากหนามมาซึ่งท่านเองก็ได้ผ่านอุปสรรคมาเยอะแล้วนะครับในการทำงาน ในหลายครั้งและทุกครั้งก็สามารถผ่านมันมาได้และผลลัพธ์ที่มันได้มันคุ้มค่า และมันเป็นความสุขนะครับ อันนี้เป็นความสูงคนทำงานนะถ้าเกิดใครไม่เคยทำงานแบบ สู้ๆเนี่ยจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ว่ามันมีค่าแค่ไหนสำหรับความสำเร็จนะครับ ดังนั้นนะครับภาพรวมต่างๆเนี่ยผม จึงอยากจะขอให้แฟนบอลทุกคนนะฮะให้กำลังใจนายกคนนี้นะครับเพราะว่า ในยุคของมาดามแป้งนี่จะพูดตรงไปตรงมาเลยนะมันเป็นยุคของความหวังนะ มันเป็นยุคของความหวังแต่มาดามแป้งมาอิชิมาเนี่ย มันทำให้ฟุตบอลไทยเราเปลี่ยนไปเยอะและมีความหวัง แทนที่ว่าวันที่11มิถุนามันจะกลายเป็นวันที่เราแย่ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นวันที่เราเริ่มต้นมากกว่า วันนี้นะครับที่เรารวบรวมทีม ชาติไทยชุดใหญ่ ในชุดยังบัตรขึ้นมาแล้วการทำงานต่อของอิชิอย่างหนักแน่น และสิ่งที่มาดามแป้งนะครับ เสียใจทุกคนก็เสียใจที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ ใจจริงผมเนี่ยหมดวาระ4 ปีเนี่ย ผมยังอยากจะให้มาดามแป้งขึ้นมาดำรงตำแหน่งอีกสักสมัยหนึ่ง คืออยากให้มาดามแป้งทำงาน8 ปีไปเลยครับ ให้มาดามแป้งทำงานไป8 ปีแล้วอยากให้อิชิอยู่อย่างต่ำก็ประมาณ 4-6 ปีอย่างน้อยนะอิชิอยู่ คืออยากให้ยาวๆไปสักครั้งหนึ่งครับ ในบางสมัยของท่านนายกต่างๆเนี่ย ก็เป็นสมัยยาวเท่านั้นครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับช่วงนี้เนี่ย มันมีปัญหาเรื่องการเงินการทองแล้วแน่นอนครับมันเข้าเนื้อ มันเจ็บปวดครับผู้บริหารเนี่ย ต้องขึ้นมารับหนี้รับสินรับคดีความต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับไอ้เรื่องดราม่าต่างๆไอ้เรื่องที่เป็นเรื่องที่มัน มาเขย่าวงการฟุตบอลไทยเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะงดกันได้ ควรจะให้กำลังใจนะครับมาดามแป้งและอุปนายกสภากรรมการทุกคน เอาง่ายๆครับตอนนี้คนที่นั่งอยู่ในสมาคมที่ทำงานก้มหน้าก้มตาทำงานตอนนี้ รับเวรรับกรรมกันทุกคนแหละครับ ทำเพื่ออะไรครับทำเพื่อความรักต่อฟุตบอลนะครับทำเพื่อความรักต่อเส้นทางที่ ตัวเองกำลังทำงานอยู่นะครับตั้งแต่ท่านนายกลงมาเลย ดังนั้นนะครับกำลังใจจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากนะครับที่ จะให้ สิ่งที่เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดนะครับคือการเป็นครอบครัวฟุตบอลที่ดีครับ ไม่มีดราม่าครับไม่มีแง่ลบ ไอ้คำว่าอวยเลิกสักทีครับสำหรับวงการฟุตบอลไทย ไม่เชียร์บอลไทยท่านจะไปเชียร์ทีมชาติกัมพูชาเลยครับหรือท่านจะไปเชียร์ทีมชาติลาว หรือท่านจะไปเชียร์ทีมชาติพม่าครับ การเชียร์ทีมชาติไทยหรือว่าการมีทัศนคติบวกต่อทีมชาติไทยเนี่ยให้กำลังใจและสนับสนุน เขาเรียกว่าเป็นเรื่องปกติครับ แต่ถ้าเกิดเรามีดราม่ามีการบูลลี่นะครับ เรามาคิดเล็กคิดน้อยนะบางเรื่องไม่เป็นเรื่องก็เอามาเป็นเรื่องเนี่ย นะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องยุ่มยิ้มนะ สำหรับผมในลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันครับมันเป็นเรื่องของ มันไม่ใช่มิติ ของผู้นำอ่ะ มันไม่ใช่มิติของผู้นำนะ เกี่ยวกับว่าคนนั้นเข้าข้างคนนี้นะครับคนนี้ จะอย่างนั้นอย่างนี้ไหมผมบอกไปเลยครับยุคอิชิเนี่ย อิชิไม่มีลักษณะที่ มี มิติที่เหมือนละครบ้านเราอ่ะ คือมันจะเพาะภายในเราจริงนะที่เรามีความรู้สึกที่ คิดว่าเขาจะทุจริตแบบนี้เขาจะมีนิสัยแบบนี้เขาจะลำเอียงแบบนี้ คือเราเคยชินมาแล้วเราเอามิติที่มันแย่ๆของเรานะ ไปประเมินนะไปประเมินคนทำงานนะผมคิดว่ามันไม่ดีเลย ไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นส่วนลึกของคนที่ตั้งคำถามหรือมีความคิดแบบนี้ว่าในส่วนลึกของเขาอ่ะมันมีแต่เรื่องแบบนี้ในสังคมแวดล้อมของเขาอ่ะ ความจริงแล้วนะมาดามแป้งอิชิหรือคนที่ทำงานในระดับนี้นะครับ อิชิเองเขาเป็นโค้ชนานาชาตินะ เขามาจากญี่ปุ่นเขามาจากสิ่งแวดล้อมอีกแบบหนึ่ง มาดามแป้งท่านเองก็เป็นCEO ในระดับสูง เป็น CEO เนี่ยของบริษัทใหญ่ และการทำงานที่ผ่านมาเนี่ย ครึ่งนึงอ่ะ ผมคิดว่ามาดามแป้งก็ต้องหูทวนลมอ่ะ ถ้าเก็บเอามาคิดทั้งหมดคงแย่ ต้องเจอทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าท่านเป็นผู้หญิงด้วย เป็นนายกสมาคมที่เป็นผู้หญิงคนแรกของเอเชียแล้วก็ท่านเองจะต้อง ขึ้นมาดำรงตำแหน่งที่ผู้หญิงไม่เคยทำเลย เพราะฉะนั้นหูจะต้องทวนลมมากๆเลยแล้วก็ต้องอดทนมากๆในตำแหน่งนี้ ในขณะที่รอบข้างนะครับ สภาพแวดล้อมเนี่ยมันยังเป็นอะไรที่มีมิติความคิดที่อีกแบบหนึ่งอ่ะ ตรงนี้ก็ต้องผ่านไปให้ได้ และมิติเหล่านี้ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าสิ่งที่ตัวเองทำออกมาเนี่ย แม้กระทั่งคำถามต่อมาดามแป้งคำถามต่ออิชิก็เป็นคำถามเป็นเพี้ยนทั้งนั้นนะถ้าผมฟังดู มันเป็นคำถามที่มันมีคมบาดนะกับผู้ตอบอะ ทั้งที่คนตอบอย่างมาดามแป้งหรืออิชิเขาทำเพื่อทีมชาติไทย เป็นบุคลากรของทีมชาติไทยแท้ๆนะครับ ที่เสียสละทำงานให้กับทีมชาติไทยอย่างหนัก แต่บางคำถามนะที่ถามเข้าไปแล้วก็บางมุมมองที่มองไปยังบุคคลเหล่านี้เนี่ยกลับเป็นมุมมองที่มีบาดมีคมอะ ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันแย่ นี่มันไม่ใช่สภาพการของครอบครัวฟุตบอลที่ดีครับ แน่นอนครับเราตั้งคำถามที่เราสงสัยได้แต่คำถามเหล่านั้นมันต้องมีวุฒิภาวะ มาจากบริเวณจิตใจที่มันใสสะอาด นะครับตรงนี้มากกว่าครับ ดังนั้นนะครับ ผมจึงขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆทุกคนให้กำลังใจสมาคมให้กำลังใจมาดามแป้ง ประกาศให้ทุกคนรู้ครับว่าตอนนี้ทีมชาติไทยเราสมาคมฟุตบอลของเราเนี่ย ได้เดินทางมาถูกทางแล้วแล้วก็สภาพการของฟุตบอลไทยเราดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ผลงานไปจากมากมายครับทั้งในไทยลีก อย่างที่มาดามแป้งได้ชี้แจงว่าปริมาณผู้ชมเพิ่มมากขึ้นในไทยลีก ทั้งลีก1ลีก2ลีก3แล้วก็ที่สำคัญที่สุดทีมชาติไทยเราเนี่ย ตั้งแต่มาดามแป้งมาดำรงตำแหน่งยังไม่ถึงปีเนี่ยมันกระโดดขึ้นมาตั้ง10กว่าอันดับ แล้วยังมีแนวโน้มจะขึ้นไปเรื่อยๆครับอันดับแรงกิ้งฟีฟ่าของทีมชาติไทย คือถ้าเกิดคนฟังรายการผมจะรู้ดีว่า เราเซตกันใหม่แล้วนะครับเราจะเริ่มต้นกันใหม่นานแล้วนะสำหรับช่องภคิน ว่าเราจะต้องไต่ไปสู่อันดับโลกให้ได้ และจุดมุ่งหมายมันต้องสำเร็จ แต่ถ้าเกิด นะครับในเวนี้เนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงขาดมาดามแป้งไปหรือว่าขาดอิชิไปเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างมากเลยในเส้นทางนี้ ตอนนี้เป็นระยะที่เราต้องฟูมฟักช่วยกันมากๆเลยในการที่จะก้าวเดินไปสู่จุดมุ่งหมายนะ ในการไต่อันดับโลกในการที่จะหวังไปฟุตบอลโลกรอบหน้า ผมเชื่อว่ามีแฟนบอลหลายคนที่ยังติดตามฟุตบอลไทยตอนนี้ มีกำลังใจมากพอที่จะรอดูฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลกในรอบหน้า ไอ้ฟุตบอลโลกเป็นแค่โชว์ครับแต่สิ่งที่เราดีใจที่สุดคืออันดับโลกของทีมชาติไทยเราเพิ่มขึ้น มาตรฐานฟุตบอลเราดีขึ้น มันดีขึ้นตามอันดับโลกเรานั่นแหละครับทุกอย่าง มันเป็นส่วนกลับที่มัน เหมือนเราส่องกระจกนี่แหละ ถ้าเกิดว่าอันดับโลกเราดีทีมชาติเราก็ดีครับและถ้าเกิดทีมชาติไทยเราดีพออันดับโลกเราดีพอเราก็ได้ไปบอลโลก และเงินทองต่างๆตอนนี้ซึ่งมีปัญหามากมายใน สมาคมเนี่ย มันก็จะได้รับตอบแทนกลับมาแต่สิ่งที่ผ่านมามันบีบหัวใจเหลือเกินครับ มันบีบหัวใจมากเลยตั้งแต่เราตกรอบมาด้วยความเสียใจเนี่ยคือที่จริงมันน่าจะมีความโชคดีมาสู่สมาคมและวงการฟุตบอลไทยแล้ว ถ้าเราผ่านรอบ 18 ทีมสุดท้ายเข้าไปได้เนี่ยทั้งสปอนเซอร์หลายสิ่งหลายอย่างมันจะมาเป็นมาในมุมบวก นะครับมันจะมาในมุมบวกหมดเลยแต่นี่มันกลายเป็นสิ่งที่ต้องมันเหมือนปราสาททรายที่มันพังลงมาแล้วต้องก่อกันใหม่อ่ะ มันเจ็บปวดมากผมเข้าใจ แต่นะครับวันเวลาเนี่ยมันจะ ทำให้บาดแผลนี่มันหาย แล้วนักสู้หรือว่าคนที่มีสปิริตทางด้านเกมกีฬาจริงต้องสู้ต่อไปเพราะเส้นทางที่เราเดินมามันถูกต้องแล้ว การที่จะเปลี่ยนนายกสมาคมหรือว่า จะเปลี่ยนวิธีการแบบใหม่นะมันก็คือ ความล้มเหลวอีกครับมันจะเกิดความล้มเหลวแล้วมันจะไม่มีพลังอะไรเลยต่อไป ตอนนี้เราตั้งหลักได้แล้วเนี่ยต้องเดินไปให้ถึงที่สุด แล้วผมคิดว่าเรานะครับจะต้องมีครอบครัวฟุตบอลที่มีทัศนคติที่ตรงนะครับ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ช่วยไม่ได้นะท่านอาจจะไม่ต้องควักตังค์100 บาท200 บาทมาช่วยสมาคม นะครับแต่ทัศนคติที่ดีของท่านเนี่ย มันจะทำให้ฟุตบอลไทยเราเจริญก้าวหน้า มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น แม้กระทั่งเงินทองสปอนเซอร์มันจะหลั่งไหลเข้ามาเอง ตรงนี้มันเป็นมงคลต่อเส้นทางนี้แน่นอนครับ นี่เองครับเป็นสิ่งที่ผมมองดูแล้วผมก็เข้าใจ ครับเพราะว่าสิ่งที่ ท่านนายกรับผิดชอบเนี่ยมันเยอะมากนะครับมันเยอะมากทั้งเรื่องบอลลีกทั้งเรื่องการบริหารทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันมีหลายเรื่องหลายราวเรื่องกรรมการเรื่อง นโยบายฟีฟ่าเรื่องอาเซียนนะครับในจะเรื่องข้างหน้าอีกเอเปเกี่ยวกับเรื่องนักเตะเกี่ยวกับเรื่องโค้ชเกี่ยวกับเรื่องบุคลากรต่างๆมันมากมายครับ คนทำงานเนี่ยจะไม่มีเวลาที่จะมามองอะไรมากมายหรอกครับนอกจากก้มหน้าก้มตาทำงานและใช้หัวใจที่บริสุทธิ์ในการเดินไปข้างหน้า แต่ทีนี้นะครับเราเป็นครอบครัวฟุตบอลเนี่ยเราต้องให้กำลังใจ กับบุคลากรที่ดีนะครับกับนายก กับโค้ชนะครับกับผู้บริหารทุกคนที่ทำงานอยู่ตอนเนี้ย ถ้าท่านทำหน้าที่ดีก็ควรให้กำลังใจ อะไรก็ตามแต่ครับที่มันจะบั่นทอนกำลังใจหรือทำให้สมาคมเกิดปัญหา ทำให้ทีมชาติไทยเกิดปัญหาก็ควรจะงดเว้นนะครับ ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมมองดูแล้วก็อยากจะพูดวันนี้ ว่าตอนนี้เนี่ย ผมเชื่อนะครับว่าเพื่อนๆแฟนๆช่องผมเนี่ย มาเดินก้าวข้ามตรงนั้นมานานแล้วครับก้าวข้ามที่เราเสียใจในวันที่ 11 มิถุนายนมานานแล้ว เราก้าวข้ามมาแล้วเรารอดูผลงานของอิชิชิ รอดูผลงานของมาดามแป้ง ว่าจะขับเคลื่อนไปอย่างไรและตอนนี้มันเริ่มปรากฏ นะครับปรากฏเส้นทางขึ้นมาแล้วแฟนบอลทุกคนเข้าใจครับอยากให้มาดามแป้งนะครับมีกำลังใจต่อสู้ต่อไป อย่าย่อท้อครับ ต่ออีกสมัยครับ ต่อไปอีกสมัยหนึ่งให้มันครบ 8 ปีครับ ถ้ามาดามแป้งอยู่ผมเชื่อมั่นว่าวงการฟุตบอลไทยเราเนี่ยไปถึงระดับเอเชียแน่นอนครับ และเราจะก้าวไปสู่ระดับโลกด้วย ถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันที่สำคัญที่สุดคือครอบครัวฟุตบอลไทยต้องช่วยกันครับ เพราะถ้าเรามานั่งวิเคราะห์เส้นทางต่างๆดีๆแล้วนะครับ เส้นทางนี้แหละครับเป็นเส้นทางเดียวที่สามารถจะไปสู่ระดับโลกได้นะครับ ด้วยทีมฟุตบอลที่มาจากเอเชียตะวันออกไกลอย่างเรา เส้นทางอื่นเนี่ยเป็นเส้นทางที่จะไม่มีความยั่งยืนครับ เส้นทางนี้หรือ Japan Way หรือเส้นทางที่ทีมชาติไทยเรากำลังทำอยู่ตอนนี้ เส้นทางที่มาดามแป้งสมาคมและก็โค้ชจิชิกำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้ คือเส้นทางที่ถูกต้องที่สุดครับ เป็นสิ่งที่เราจะต้องร่วมให้กำลังใจและให้มาดามแป้งทำงานต่อเนื่องไปยาวนาน เพื่อจะให้บรรลุจุดประสงค์ให้ได้ครับ อันนี้นะครับก็ขอเชิญชวนแฟนบอลทุกท่านนะครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยทุกท่านให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ร่วมกันส่งทัศนคติที่ดีนะครับ ให้แพร่กระจายออกไปทำให้เราสามารถเดินทางไปได้อย่างบรรลุจุดประสงค์ในอนาคตต่อไปครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์